หนึ่ง สอง มือตีกลองตะล็อกต๊อกแต๊ก สาม สี่ ดูให้ดี ห้า หก ส่องกระจก เจ็ด แปด ยิงปืนแฝดดังป้องป้องป้อง เก้า 10 กินกล้วยดิบปวดท้องร้องโอ๊ย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะ วันนี้ครูอ้อยมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะ จะเป็นเพลงอะไรนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ
กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จาก Kids on Cloud ด้วยนะคะ
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน หนึ่งวันได้ไข่หนึ่งฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สองวันได้ไข่สองฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สามวันได้ไข่สามฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สี่วันได้ไข่สี่ฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน ห้าวันได้ไข่ห้าฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน หกวันได้ไข่หกฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน เจ็ดวันได้ไข่เจ็ดฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน แปดวันได้ไข่แปดฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน
9 วันได้ไข่เก้าฟอง
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน
10 วันได้ไข่ 10 ฟอง
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
ดูคลิปจบไปแล้วนะคะ เด็กๆก็มาดูใบงานของเรานะคะ ใบงานของเราวันนี้นะคะ ให้นักเรียนช่วยแม่ไก่ออกตามหาไข่ โดยให้เด็กๆฝึกลากเส้นตามรอยประ ไปจนถึงจุดหมายเลยนะคะ จุดหมายของเราก็คือไข่นั่นเอง ให้เด็กๆลากเส้นจากแม่ไก่ไปถึงไข่เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ลากเสร็จแล้วระบายสีภาพให้สวยงามนะคะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปค่ะ